สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับผมนะครับพีทพาชมรถยนต์มือสอง คัดคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้ก็มีกระบะ มาให้ชมอีกหนึ่งรุ่น1คันนะครับ วันนี้มาพร้อมกับเจ้า Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว 3.0 ออโต้ ขับเคลื่อน2ล้อ SLX นะครับเป็นตัวท็อปปี 2006.2007 นะ ราคา 279,000 บาทนะครับรายละเอียดของรถก็ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับเป็นรถปี 2006 จดปี 2007 เป็นรถปลายปีปลายโมเดล 2006 นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 ลิตรนะครับ 3,000 นะ DDI Turbo Intercooler นะครับ และก็เป็นเครื่อง 4JJ1 นะครับ ของไทย isuzu นะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ส่วนราคาก็เปิดไว้ 279,000 บาทนะครับสภาพสวยนะ ถ้าเทียบกับปีรถนะครับนะ เทียบกับอายุรถเทียบกับปีรถถือว่าคันนี้ก็สภาพ นะใช้ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับใครที่อยากได้รถนะครับไว้ ขับขี่เดินทางนะครับไปใช้ประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจนะหรือว่าในชีวิตประจำวันก็ดีนะครับ รถ ราคาถูกขับง่ายนะฮะดูแลง่าย นะและเป็นตัว isuzu ด้วยนะครับตัวนี้ประหยัดนะครับประหยัดนะเป็นเครื่อง 3,000 ก็จริงแต่ว่า isuzu เนี่ย character เขาเป็นรถที่ประหยัดอยู่แล้วนะครับ นะช่วงล่างดีนะครับตัวนี้นะเครื่องนิ่ง นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ทดลองขับมานี่ก็ถือว่าช่วงล่างนี้ก็ยังใช้ได้เลยนะครับยังนิ่งอยู่นะครับยัง ไม่ร่อนนะครับไม่สายไม่ร่อนอะไรนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ถ้าซื้อสดก็จบราคานี้เลยนะครับนะสามารถ นำรถไปใช้งานได้เลย นะครับราคาก็ ไม่ถือว่าแรงนะครับไม่ถึง 300,000 นะครับ รถกระบะสภาพสวยๆ นะตัวนี้ปี 2006.2007 เนี่ยบางท่านอาจจะ ว่าหน้าตามันดูทันสมัยนะฮะตัวนี้ นะครับ น่าจะเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับ ใส่กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะเป็นตัวปี 2011 แล้วนะครับนะฝากระโปรงก็เปลี่ยนมานะครับเป็นตัว มีจมูกนะครับ ตัวนี้ฝากระโปรงน่าจะเป็นตัวขับ4นะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับรถ นะครับอายุอานามก็10 เกิน 10 ปีนะครับ ยางนะครับ ขอบ 16นะแม็กขอบ 16 ยางปี 22 สีเส้นเป็นของ MAXXIS นะฮะ ตัวนี้ก็ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับนะสภาพสวยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีงบน้อยนะฮะ เล่นแบรนด์หลักๆนี้ดูแลกันยาวๆเลยนะครับดูแลกันง่ายๆเลยนะครับ ค่าซ่อมแซมค่าบำรุงรักษาประหยัดแน่นอนนะฮะ isuzu นะ เป็นรถที่ แนะนำลูกค้าเลยนะครับว่าอยากให้เล่นนะครับตัวนี้ นะ เป็นเครื่อง 3,000 ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับแม่บ้านนะครับได้นะฮะ เข้าไร่เข้าสวน นะครับเข้าไร่เข้าสวนสบายๆเลย นะครับหรือว่าเดินทางนะครับ นะเดินทางก็ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะ มองว่าตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับตัวนี้เอาอยู่ นะ จากที่เห็นนะครับอย่างที่รีวิวให้ดูเนี่ยนะครับสภาพแบบนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับนะหายากเลยนะฮะสภาพแบบนี้นะ นี่นะครับ กระจกก็ทุกบานเลยนะครับนะก็เป็นกระจกเดิมเลยนะตัวนี้ติดฟิล์มให้แล้วนะติดฟิล์มให้ใหม่นะครับติดฟิล์มให้ใหม่เก็บงานให้ภายในเนี่ยก็ดูดีนะครับเบาะนี่ ก็ดูสภาพยังสวยอยู่นะฮะ แผงประตูแผงคอนโซลต่างๆนะครับ ยังดูเนียบอยู่เลย นะติดเครื่องเสียงให้ด้วยนะฮะตัวนี้ใส่เป็น Kenwood นะครับ ติดเครื่องเสียงให้ด้วยก็ไม่ถึงกับ กระหึ่มอะไรมากแต่แน่นอนนะ แอร์เย็นเพลงเพราะ นะขับสนุก นะครับ เอาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ให้ดูนะครับ นะเป็นสี บอลเทานะ แน่นอนนะครับรถอายุประมาณนี้เก็บสีนะครับอันนี้เก็บสีอาบน้ำเรียบร้อยนะ ในเรื่องโครงสร้างนี่ก็ ถือว่าโครงสร้างนี่ดีแล้วก็สมบูรณ์เลยนะครับไม่มีชนหนักนะฮะตัวนี้นะครับ กุญแจนะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับเป็นรีโมทนะ อันนี้เขาก็ใส่มาใส่ กุญแจแบบใหม่แหละนะฮะ รีโมทคอนโทรลและเป็น ดูเลขไมล์ วิ่งมา 153,000 นะครับ ฟังเสียงเครื่อง สตาร์ทติดง่ายนะครับจึ้งเดียวเลย นะ คือรถอายุนาประมาณนี้นะครับถ้ามัน โทรมหรือมันดู สภาพได้เนี่ยเอาแค่สตาร์ทเครื่องเนี่ยสั่นนะครับขับไปนี่ดังมากในห้องโดยสารไม่ต้องห่วงนะไม่รู้เสียงอะไรต่ออะไรแต่ตัวนี้เงียบมากนะครับไม่ว่าเป็นช่วงล่างไม่ว่าเป็นภายในห้องโดยสารนะถือว่าเป็น รถที่น่าสนใจนะฮะในราคาที่ไม่ถึง 300,000 แต่ได้สภาพแบบนี้นะและเกียร์ออโต้ด้วยนะครับในส่วนของเกียร์ นะนี่โหมดเกียร์นะครับ ของ isuzu นะ ก็มีปุ่ม 3RD แล้วก็ PWR ก็เป็น power นะครับแล้วก็โหมด การขับขี่ นะ อันนี้ก็เป็นโหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้นะครับงบไม่ถึง 300,000 นะฮะงบไม่ถึง 300,000 นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์เลย นะ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ อีซูเนี่ยนะครับ มัน ขับวาล์วด้วยโซ่นะฮะ ขับวาล์วด้วยโซ่นั้นในเรื่องของการใช้งานเนี่ย นะใช้งานยันยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing ไม่ต้องอะไรยุ่งยาก นะฮะ เราดูแลแค่ น้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆก็สบายๆ นะ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เปลี่ยนฝานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดฝาคงไม่ใช่แบบนี้เนาะนะฮะ หรือว่าถ้าเป็น 3,000 มันอาจจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็ ใครมีข้อมูลนะฮะก็แจ้งกันเข้ามาทีนะฮะผมก็ไม่แม่นข้อมูลเท่าไหร่นะครับรถ ปีลึกๆอย่างเงี้ยนะครับก็นานๆมีเข้ามาแต่ในเรื่องโครงสร้างนะครับวันนี้ผม ดูละเอียดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจโครงสร้างสวยนะฮะเครื่องเนียนนะฮะไม่ว่าจะทดลองขับ เกียร์ถอยเกียร์เดินหน้านะครับทดลองขับในสภาวะท้องถนนแบบเรียบแบบขรุขระนะครับประมาณนี้ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับสอบผ่านนะครับกับอายุอานามของรถประมาณนี้นะครับ และราคา อยู่ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ถือว่าน่าสนใจคันหนึ่งนะครับ นะใครสนใจไงก็โทรเข้ามาครับคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าอยากได้รถไว้ใช้งานนะสภาพสวยๆราคาประหยัดประหยัดนะ Isuzu D-Max SLX นะ 3.0 ลิตร นะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ นะในเรื่องข้อดีนะครับหน้านะครับไฟพวกนี้นะครับแปลงให้เป็นตัวปี 2010 2011 ไปแล้วนะครับเป็นไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับก็ มีไฟตัดหมอกมากระจังหน้าโครเมียมนะครับฝากระโปรงแบบมีจมูก นะครับแม็กขอบ 16นะยางปี 22 4 เส้นนะครับฟิล์มอะไรติดให้เลี้ยวเรียบร้อยนะครับตัวนี้เครื่องเสียงก็ มีมาแล้วนะครับไฟเลี้ยวกระจกหูนะก็ถือว่าเป็นออปชั่นของตัวท็อปและได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสมรรถนะช่วงล่างดีเยี่ยมนะฮะเครื่องยนต์ ดีเยี่ยมเลยนะครับตัวนี้ใช้กันยาวๆนะครับราคาประหยัดประหยัด 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจหรืออยากทดลองขับนะครับเชิญได้เลยนะครับที่ ร้านของเรานะครับถนนเสรีไทยซอย 64 ร้านต้นยุทธคานะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ 0961499985 นะครับคันนี้สวยนะครับสวยจริงนะตัวจริงสวยกว่าที่ผมรีวิวด้วยนะครับนะวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ